ยกอีก
เปียกเลยครูเริง
แล้วมันมีไอ้พวกผู้หญิงนั่นน่ะจะลงแข่งด้วยอ่ะพี่มัด รู้เรื่อง
ใช่ใช่ใช่
ต้องให้มันใส่เสื้อนี้หรือเปล่า
ใส่ชุดพละ
ต้องให้มันใส่เสื้อเสื้อกันฝนหรือเปล่า
เออเนาะให้เด็กใส่เสื้อกันฝน
มาเตะ
ต้องก็ต้องบอกเด็ก
หกสิบนะ
ร้อยหนึ่งตัวที่นี่เลยเหรอ
ถ้าร้อยนึงนี่ถือโดมเลยนะ
ทำของกูแล้วกู
เออ สัก
ดูนั้นรอบนี้
โอ้โห
กูอัดไว้แล้วเนี่ย
อัดเข้าไป
หกสิบ
เวลาปล่อยต้องบอกก่อนนะหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ย
โอเคจะตรงเลยแต่ก็ไม่ตรง
เอาแล้วไอ้จากมารับมายืนมา ไปดูว่า
อ่ะ จะปล่อยแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม
พูดล้นอ่ะพูดล้น
ทำไมไปทางนู้นอ่ะ
ที่เป็นหมาที่ลิ้นฝาเนี่ยที่สาโทฝาเนี่ย
ไม่ตรงนี้เปล่าผิดพลาดตรงนี้เปล่าวะเริงเนี่ยตรงนี้ไหม
กูจะตอนยิมากระวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่รู้
แต่มันไปทางตึกอะ
เออ
หางมัน มันเป็นเพราะว่าหางมัน
อ๋อ
หางมันตกหลายทีแล้ว
Akuนึกว่าน้องจะเดินเย็นบางคนละคือตี
ถ้ามันไปตรงนี่น่าจะใกล้อยู่นะ
อืม
นะกูนะ
แต่เราก็อุตส่าห์เลงแล้วนะ
ไปไปกูมาแล้วอะไร
พอหรือยัง
พอแล้วพอแล้วอืม
Ibu, kuon tak suai mau.
วาสิริเธออยู่ปออะไรแล้วนะ
กูปให้
ปห้า